สำหรับสาวๆที่เสริมจมูก open ปลายไร้ซิลิโคนไปแล้ว สามารถเข้ามาปรึกษาเติมปลายจมูก เพื่อเพิ่มความพุ่งของจมูก หรือคุมปลายจมูกเพิ่มในเคสที่ปลายจมูกบางเหมือนของพี่ติ๊กค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้ามาปรึกษาก่อนนะคะ ถ้ามีเนื้อจมูกก็สามารถเติมปลายได้ ตามมาชมเคสของพี่ติ๊กกันค่ะ
พี่ติ๊กทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ
ของพี่ติ๊กวันนี้นะคะ open ไปสองปีค่ะ แล้วทรงก็สองปีหลังจากทำไปทรงมันก็จะดู soft ลงเนาะปลายมันจะดูแน่นขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะปลายมันเริ่มแบบเริ่ม drop ลง เริ่มไม่ไม่โด่งเหมือนเหมือนตอนแรก ๆที่เราทำมา แต่ก็ยังก็ก็สวยอยู่แหละ แต่ก็อยากจะได้สวยมากขึ้นอีก อยากได้ปลายเพิ่มขึ้นอีกนะคะ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอแนะนำให้เป็นการเติมปลายด้วยการคลุมเนื้อเยื่อเทียมค่ะปลายจมูกเพื่อให้ได้ช่วงปลายจมูกที่หนาขึ้นนะคะ ทรงจมูกที่มันดูแบบ ให้มันดูมีองศาดูดูปลาย slope ปลายพุ่งขึ้นได้อีกค่ะ
สู้ค่ะ มารอชมหลังทำเสร็จกันได้เลย
ทันทีก็ประทับใจค่ะก็สวยอย่างที่อยากได้เลย
ตอนทำเจ็บไหมคะ
ตอนทำไม่รู้สึกเลยค่ะ ไม่รู้สึกตัวเลย พูดอะไรไปก็ไม่รู้สึกเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเติมปลายจมูก open ของพี่ติ๊กหลังทำทันทีปลายจมูกละมุนขึ้นไม่บางแล้ว แถมยังได้ความพุ่งเพิ่มขึ้นได้อีก เติมปลาย open หลังทำทันทีจะได้ทรงสวยประมาณนี้เลยค่ะ